สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะมาแกะ มาแกะของกล่อง ของฝากจากปักษ์ใต้บ้านเรานะคะ ใครที่ตื่นเช้าก็ยังไม่ไปทำงานก็มาเม้าท์มอยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอแต่งกล้องนิดนึง ได้ไหม วันนี้ก็มาไลฟ์เช้ามากเลยนะคะ เพราะว่าแววก็เพิ่งเลิกงาน แล้วก็พอกลับมาถึงบ้านก็เจอพัสดุคือดีใจมาก เดี๋ยวว่าจะไปยกมาก่อนนะคะ เพื่อนๆกล่องมันใหญ่มาก กล่องใหญ่มากค่ะเนี่ย ส่งมาประมาณ ค่าส่งประมาณเกือบหมื่นนะคะ มันใหญ่มากเลยดูสิกล่องแบบไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปเอากรรไกรมาแกะก่อนนะคะ เรามาดู เรามาดูกันว่าวันนี้เราส่งอะไรมาบ้าง ดีใจมาก มาดูกันว่าวันนี้แม่ส่งอะไรมาให้เราบ้างนะคะ เอ้าไหนกล่องมันเป็นยังไงเนี่ย <laughs> อุ๊ยยากจัง อุ๊ย โอ้โห เพื่อนๆมาค่ะมา ใครไม่ไปทำงานวันนี้ก็มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยนะคะ โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เดี๋ยวจะยก <laughs> ดีใจมากค่ะ ความสุขของคน ยกตั้งข้างๆนะคะ อุ้ย โอ้ยมันกินผม มันกินผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันนะคะ ว่าแม่ส่งอะไรมาบ้าง <laughs> มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ อันนี้อันดับแรกเลย อันนี้ เพราะว่าจะเอามาหุงข้าวเหนียวอะค่ะ เอามาหุงข้าวเหนียว ทำไมมันไม่ค่อยทนเลยอะ แล้วก็มีนะคะ ตัวนี้นะคะ เอ่อ มาม่า ไม่ใช่สิ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ อันนี้ก็ส่งมาด้วย แล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวเรือ นะคะ แล้วก็มี เอ๊ะ มีอะไรเอ่ย แล้วก็มี <laughs> แล้วก็มีเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงนะคะ นี่เป็นเครื่องแกงส้ม แล้วก็ นี่ค่ะ คนใต้บ้านเรานะคะ คนใต้บ้านเราช่วงนี้เดือนสิบใช่ไหมนี่แม่ส่งนุ่มล่ามาให้กันว่าชอบกินอย่างแรงเลยนุ่มล่านะ ล่า ล่าคนใต้นะคะ แล้วก็มีอะไรเลยอะ โอ้โห อันนี้นะคะเป็นขวด อะไรนี่เป็นขวดเดี๋ยวมาแกะกันนะคะ ว่ามีส่งอะไรมาให้ ไหนสิ เขาห่อมาอย่างดีเลยค่ะ ไม่ฮอกเลย โอ้ อืม อ่า อะไรนะนี่ ไม่ใช่ปลาล่านี่ แต่ว่า <laughs> ว่ารู้สึกว่าแววบอกเมย์แต่ว่าเมย์ก็ให้มา เกินนะนะแววว่า โอ้ยนี่ค่ะ นี่เลย แต่แน่ๆ ต่อดองค่ะ ต่อดอง <laughs> แน่ๆเลยค่ะ แม่แววบอกเมย์ว่าเออแบบต่อดองอะอยากกินมากเลย ซึ่งแม่แอนบอกว่าเนี่ย ไม่ต้องไปเซอร์เดี๋ยวแม่ทำให้กินเอง ซึ่งแม่ก็ไปเซอร์ลูกต่อเป็นลูกต่อซอสซึ่งแม่เอามาดองเองนะ นี่แม่ไม่ใส่น้ำมาให้เลยแม่ว่าเอามาใส่น้ำเอาเอง เพราะว่าถ้าไม่ถ้าใส่น้ำมาแล้วอะมันจะได้เนื้อไม่เยอะ เนื้ออะไรนิดเดียวเลยก็เลยไม่ใส่น้ำมา ต่อดองนะคะ ต่อดองนี่ต่อดองเลย ถึงกามี โอ้อันนี้จะบอกว่า ห้องชอบ นี่คือหนามฉุบนะคะ หนามฉุบหลกค้าม ฝีมือแม่นี่สุดยอดที่สุดเลยหนามฉุบหลกค้ามเดี๋ยวแวว แกะแหลกที่ เวลาส่งของมาต่างประเทศอะค่ะมันต้องมีฉลากเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ถึงจะไม่มีปัญหา โอ้ยนี่เลยค่ะโอ้ย ฮอกเหลี่ยมนี่ นี่ค่ะน้ำพริกอ่า น้ำจุลกข้ามหอมหอมมากอะ แต่ว่ามันฮอกเหลี่ยมนี่เดี๋ยวว่าค่อย ไปจัดไหม น้ำชุบหลกข้ามนะต่อดองนะคะ น้ำจุหลกข้ามตึงกามี มีของกะลุยแม่ เอ่ออะไรเลยนี่น้ำจุหลกข้ามกันอันนี้น้ำจุหลกข้าม น้ำจุหลกข้ามนะคะ ตึงกามีนุ่ม ไอ้นี่นุ่มแบบชอบอย่างแรงนุ่มนุ่มนี่ของแครงของแครง นี่ค่ะ ครองแครงแกะเลย สามีแบบก็ชอบกินนะคะของแครงนี่ เขาห่อมันแน่นมาแกะยากอย่างแรงเพื่อนๆนี่นะคะ ส่งจงส่งจงมาจากพัทลุงเลยค่ะของทั้งหมด นี่อุ้ย ก็จีบอกว่านุ่มของแครงเจ้านี่กินร้อยหมากเลยค่ะชูใจ นี่ว่าเคยสั่งมาหลอบนึงแล้วชอบติดใจมาก็เลยสั่งมาเพิ่มนะ เดี๋ยวให้เลย เหนียวนะ เหนียวนะ ว่าเพิ่งเลิกงานนะคะ เหนียวเนี่ยเดี๋ยว เอาให้เลยอุ้ย เพื่อนๆอาจจะเพิ่งตื่นนะแต่ว่าเพิ่งเลิกงานนี่ กล่องแครง ชูใจนี่กินร้อยหมากเลยค่ะยี่ห้อนี้ บอกเลย ถึงการย่างนุ่มอะไรกะลุยแม่ เอา มีก็ของแข็งนะคะมี มีต้องแบบเลยอุ้ยอันนี้มันแตกแล้วอ่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ก็น่ากินมากเลยนะคะนี่โอ้แบบนี้แตกแล้วอ่ะ ไม่โอเคเลยแบบนี้แตก นี่ค่ะ ของแคลงเหมือนกัน แบบนี้ไม่แตกอ่ะ แบบนี้ดีอ่ะ แต่แบบนั้นแตก ซึ่งกามี มีขนม มีหลกถอนดองกันนะคะ ของดองก็มีนะ มีอะไรเลยอ่ะ มีอะไรอ่ะนี่ <gasps> ทราบว่าคุณคุณแกะเลยที่ เอาแม่ ส่งนุ่มเจ้าอู้มาให้กันอันนี้ เพื่อนเพื่อนแม่ส่งนุ่มเจ้าอู้มาให้กัน แล้วเออนุ่มเจ้าอู้เดือนสิ อายาแม่ส่งมาให้กันแล้วนี่เขาแพ็คมาให้ดีมากเลยนะคะเขาใส่ถุงซิ่งมาให้กันเนี่ย เนี่ย นุ่มเจ้าอู้ อายาแม่ อันนี้หลกตอนะคะหลกตออีกขวดนึงต่อสองขวด นุ่มล่าเดือนซิบ <laughs> นุ่มล่าเดือนซิบ นุ่มจออูครบสารพัดเลย มีอะไรเหล่าเนี่ย หลกพี่เทง อ่า เขาเขียนว่าเขาเขียนว่า dry peach นะแต่จริงๆก็ว่าไม่ใช่ peach หรอกเราแกะเลยที่ ว่าเมส่งอะไรมาให้ อันนี้จริงๆที่บริษัทขนส่งเขาจะเขียนภาษาอังกฤษติดมาทุกอันเลยนะคะ มีอะไร ส้มเค้ก เราจากไม้ส้มเค้กที่เปรี้ยวๆนี่ส้มเค้กนี่แหละส้มเค้ก แม่ส่งส้มเค้กมาให้กัน แม่ว่าใส่ต่อโดงใช่ไหม โอ้ยังอะไรเลยนุ่มนุ่ม ขนมขนมขนม เต็มหมดแล้วยังแต่คอเลย นุ่มนุ่มนุ่มอันนี้นุ่มอะไรอ่ะโอ้ย นุ่มแตกมาเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้วแตกหมดเลยนุ่ม นมไม่ค่อยดีเลยค่ะแตกอ่ะอันนี้โรตีกรอบ ตั้งไงนี่ข้าวแตนน้ำแตงโม เนี่ยก็แตกเหมือนกันแตก ว่างอีกถึง มีอะไรเลยอันนี้อะไรวะ อันนี้ลูกพีชเหรออะไรเนี่ย อันนี้กล้วยตาก น่ากินมากเลยค่ะกล้วยตาก ไม่มีอะไรเลยแกะหมดแล้ว มีอะไร แต่แน่ๆนี่ค่ะนี่น้ำผึ้งเวน นี่ค่ะน้ำผึ้งเวนหรือว่าน้ำตาลเวนนะคะเพื่อว่าจะเอามาทำนุ่มโคนี่ เดี๋ยวว่าไปล้างมือกินไอ้นี้ กินนุ่มเอ่อ นุ่ม นุ่มเจ้า มากค่ะเดี๋ยวว่าจะมากินนุ่มจออู้แรกนุ่มจออู้เดือนสิบนะคะถ้าว่าที่บ้านแววทางภาคใต้อะค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเทศกาลเดือนสิบนะคะก็ก็จะมีเทศกาลชิงเปรตหรือว่าซากเดือนสิบค่ะเขาก็จะทำขนมราขนมจออู้นะคะที่ขึ้นชื่อเลยนะคะ อันนี้นุ่มจออู้แม่ก็ส่งมาให้ <laughs> นี่ได้กินนุ่มจออู้ ดีใจนะเมื่อเราไปอยู่บ้านเลยนะ ทุกคน นี่ว่าจะแก้ให้เลยนะคะ ว่าบอกแม่แล้วว่าไม่ต้องส่งมานุ่มจะอุ้มจริงว่าทำกินเองได้มันทำไม่ยาก แต่ว่ามันเสียเวลา อุ๊ยอุ้ย มาค่ะ ใครเคยกินบ้างคะนุ่มเจ้าหู นุ่มเจ้าปักตายนี่ นี่ อืม ร้อย อืม กินดีอ่ะ ไม่ต้องเอาไปแค่ต่อยางติ๊กให้มันหล่อนๆอืม ไม่ต้องท่าหมออ้วนมานะคะ มันมา เดี๋ยวเอาไปใส่เตายาง ให้มันหล่อนๆอืมร้อย อืมอืม อืมเราเลยอยากกินนุ่มล่าฮะเนี่ย ล่าปักใต้ค่ะ ขนมราปักใต้บ้านเรา เดือนสิบบ้านเรา ล่ะ อือหือ หอมจังเลยอ่ะล่านี่ แกะยากจัง ดึงเลย อืม นี่ค่ะ ล่า ล่า อืม เนี่ย อืม เราเปิดมาเอ้ยมาข้าวนุ่มล่าเนี่ย ได้กินจะบดเดือนสิบ สามวันแล้ว นี่ค่ะ ให้เลย อืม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  อืมอืม ร้อยอ่ะ อืม ความรู้สึกมันจะรอบบานเลยกินนุ่มมาก อืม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  อืมอืมอืม อืม อืม ชอบมากอ่ะกินร้อย ล่ากินร้อยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บเป็นแท่งเลย เนี่ย มันอร่อยมากเลยเพื่อนๆมันหอม หอมมากด้วยหอมแบบ ดูนะคะ อย่างมันอย่างสดๆอยู่เลยนี่แม่ส่งมาให้รายวันนะว่าให้ถึงเนี่ย เดี๋ยวว่าจะแกะออกมาให้ได้เป็นแผ่น ก็จะถอดทีละแผ่นนะคะล่ะ นี่ค่ะ นี่ แกะเป็นแผ่นเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ เห็นไหม เป็นแผ่นออกมาเลย เก็บล็อก อยู่มันพาไหมค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวกินอะไรนี่ นี่มันอยู่มันพาไหมนี่ว่าจะพึ่งอะไรเนี่ยค่ะล่ะ นี่มันคาดอะไรเมื่อกี้ กินนายนะคะร้อยมา อืม ฮอกป่านมากอ่ะ ดีใจมากเลยค่ะได้กินของแบบนี้ หากินไม่ได้เลยนี่ ของแบบนี้ อืม อืม กินล่ามั่งกินน้ำเจาะอุ้มมั่ง <laughs> สลับกันไป อืม ร้อนมากเลยค่ะยังไงเราก็ ข้อตัวไปจัดการป้องกินให้เรียบร้อยก่อนนะคะเก็บข้าวตู้ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปอาบน้ำนะคะยังไงเราก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องแววให้ด้วยนะคะ จะเป็นการนำเสนอชีวิตในอเมริกาของ คนใต้แบบแววที่มาอยู่ที่นี่นะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย